เซนครับ Official
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ teekungz ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีเกมมาให้เล่นทุกคนตรงนี้มีเกมที่ชื่อว่าออ่างใบ้คำทุกคนตบมือ
ไปเล่นได้
เอ้ยเล่นสินะผมซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีอยู่สองฝ่ายก็คือฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะครับซึ่งวันนี้ก็มี มึงมาจากไหนเนี่ยอันนี้อันนี้เอ็ก ไม่ใช่อันนี้เอ็ก
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย มึงใครกันแน่เนี่ยมึงกลับร่างได้แล้ว
อ่ะได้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 
อ่านี่คุณสกายนะครับซึ่งฝั่งผมเนี่ยจะมีน้องเอกับคุณสกายนะครับซึ่งฝั่งสีฟ้าเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยก็จะมีเพนนีหรือน้องพลอยนั่นแหละแล้วก็พี่หยวนแล้วก็เฮ้ยขอโทษได้ไหมล่ะอย่านักเลงใส่กันสิแล้วก็น้องโมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีคำทุกคนก็คือทุกคนจะมีสมุดของตัวเองนะทุกคนโชว์โชว์สมุดไหนเฮ้ยของมึงเนี่ยคุณสกายของมึงไงเออนี่นะคนทุกคนก็คือจะมีสมุดของตัวเองนะครับกติกากันนี้ก็คือเราจะเอาคนที่คิดว่ามึงอยากกดก่อนสิ <laughs> ก็คือเราจะมีแบบเราจะเอาคนที่เราคิดว่าเก่งในฝั่งเราเนี่ยออกมาเพื่อพูดเป็น ภาษาออ่างนี่เป็นภาษาเลยนะเช่นคำว่าสวัสดีครับก็จะเป็นอวะอีอะอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ให้ฝั่งเราทายนะครับว่าเป็นคำว่าอะไรโดยที่เวลามีเวลาสามนาทีมีแล้วก็มีทั้งหมดสามข้อข้อละสามคะแนนอ่ะเดี๋ยวให้ฝั่งของสีน้ำเงินเริ่มก่อนโอเคปะฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยใครจะเป็นคนออกมาพูดครับ เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ไอ้เขี้ยมลุกขึ้นเฉยๆอ่ะ
กดผิด
ใครใครใครออกมาครับ
ใครอ่ะ
มอเลย
น้องโมเลย
ทำไมทุกคนดูผักใส่ไล่หนูจัง
มาเดี๋ยวเราจะเอาของฝั่งเราใส่ก่อนแล้วกันเก็บเก็บสมได้เลยครับมาคุณสกาย ใส่เลยใส่เข้าไปเลยเอาแล้วเหลือแต่กูนี่ว่ะอ่ะมาพร้อมแล้วนะโม จับเวลานะโมอยู่ตรงกลางสิ จับเวลาทุกคนสามนาทีนะผมสามสองหนึ่งจับเวลา ออ่างนะ ใครวะเฮีย
โอ้ยยากแน่
โอเออง
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
อ่านอีอมอีอุง
สวัสดีผมทีคุง
ทีคุง
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยถูกได้ไงอ่ะ
เอ้ยเหี้ยโคตรไวเร็วง่ายเกิน
ของ
ไออุ่นเอาอินอ้วยอบเอยโอยเอือมากอ่ะ
ผมผมชอบกินอะไรวะ
ไออุ่น
ไอ อุ่น
ไออุ่นอ้อ
ใครวะ
อ้วยอบเอยโอยเอืออากอาก
ชอบกินกล้วยอบเนยอะไรโรยเรื่องเอ โรย
เฮ้ยเอาเอาให้ครบประโยคนะ
ไอ
อะไรวะ
อ้อ
กล้วยอบ
ไองุ่น
ไออุ่นอ้อ
อุ่น
อ้วย
ชอบกินกล้วย
โอย
เนยโรยเกลือ
เลยกู เอาใหม่เอาใหม่นายยืนยันครับว่าคำว่าอะไร
ไออุ่นชอบ
ไม่ใช่ไม่คุณตอบเป็นภาษาปกติสิ
ไออุ่น
เนี่ย
ไออุ่น
ใคร
ไอโอเอยโอยเอืออากอาก
ไอ้เหี้ยคนคิดคำนั่งขำแล้วนะ
ไอ ไอเอ็ก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับอย่าอย่าตีครับใจเย็นครับ
อะไรอะไรมึงอะ
ไออุ่น
อะไรอ่ะไอ
ไออุ่นอ้อมอิงอ้วยอบเอยโอยอะว่าอาก
โอ้ยน่าจะติดอยู่ที่อันนี้แหละ
อุ่นคือใครอ่ะ
อุ่นใคร
ไม่ใช่ชื่อคน
ไอ้คืออุ่นอ่ะ
มันไม่
ไม่ใช่
เร็ว
ขออีกเราไว้เราผ่านได้ไหม
ผ่านมา
เออผ่านก่อนผ่านก่อนไปเอาอีกอันเอาอีกคำก่อนเอาอีกคำก่อน เอาอีกคำมันก่อน
อันโอไออ่องอะอัพ
อ๋ออะไรนะขออีกทีนึง
อันอมไปไออ่อน
งั้นผมไปก่อนนะครับ
อะไรมันตันจมูก
อัน โอไออ่อนอะอัพ
เอ้ยอะไรติดอยู่ในจมูกอ่ะเฮ้ย
งั้นผมไปก่อน
งั้นผมไปก่อนนะครับ
เอ้ยอันนี้ถูก
เห็นไหมเขาเดาง่ายจะ
ได้สามได้ได้คะแนนแล้วอ่ะข้อสุดท้าย
ตายสอง
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวคน
ไออุ่น
อะไร
สงสารคนพูดทีเถอะไออุ่นเอาอีอ้วยอบเอยโอยเอืออากอาก
ไอหนุ่มเหรอ
ไม่
อะไรวะขออีกขออีกอีกรอบนึง
อ่ะไออุ่น
มันก็ยังอยู่ที่เดิม
เอาคำนี้ให้ได้ก่อนไออุ่นคืออะไร
ไอ้อุ้งไงไอ้อุ้งไง
ไอ
ไออ้วน
ไอ้อ้วน
ไออุ่นอุ่น
อบ
อุ่น
เลย
อ้วนอ้วนที่อะไร
อุ้นคือใครวะ
ไออุ่น ไม่ใช่
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วโอเค ถือว่าถือว่าเฮ้ย
มามามาเดี๋ยวกูเฉลย
เดี๋ยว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 เขาเฉลยก็ได้
โอเค
ถือว่าแบบเฮ้ยเขาทำคะแนนได้ดีนะสามนาทีได้ได้ทั้งหมดสองคำไหนเป็นคำว่าอะไรโมเฉลยไปดิ
วัยรุ่นชอบกินกล้วยอบเนยโรยเกลือมากๆก็มันเป็นไออุ่นอ่ะ
ไออุ่นมาจากไหนวะ
ไอ
วัยรุ่นอะวัยรุ่นอะ
วัยรุ่นมันออ่างไง ก็ถือว่าสามนาทีฝั่งนี้ได้ไปทั้งหมดหกคะแนนนะคนมาเดี๋ยวมาดูฝั่งเราบ้าง มันดี
มายืนยืนยืนก่อนยืน
ยืนยืนยืน
ยืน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 
ยืน
เอาไงดีเอาไงดีเราเอาไงดี
ใครจะออกไปนำหน้าเลย
เหนื่อยเลย
เอ้าเฮียมันขี้โกงนะ เอาอันนี้
ได้แล้วครับ
เสร็จเสร็จแล้วเหรอ
อืม
โอ้โหโคตรเร็วเลย มานั้นพร้อมเลยปะ
อ่ะมาพร้อม
จับเวลา
อ่ะ
ปั๊บโหขนมเฮียโอ้โห
โอ้
อันอีอะ เฮีย
อะไร
อันอีอาอาเอาอ้อเอียงอันอันเอียอันเอียโนอันเอียอันเอีย
ฉันฉันมีฉันมี
โนอังอีอังอีอาอาเอาอ้อเอียงอังเอียอังเอียอังเอีย
ใครชอบนอนบนเตียง
ขัน
อ่ะอ่ะอ่ะอังอี
ขันที
อังอีอาอาเปาอ้อเอียงอ่ะเฮ้ยลืมฝั่งอัวสิ อังอีไงโอ้ยเปลี่ยนคำเถอะไอสัตว์ยากชิบหายเลยเหี้ย
เอาวะ
เอามา
เฮ้ย E R R R โอ้ยเหี้ยคำเยอะเลย
กูรู้แล้วของใคร
ไอ้เหี้ย
กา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 
E ไง E R R
มีนา
R R เออเออ E R
มีมีนา
R
อาอาเหี้ย
R
มีนาหา
เออ
หา
อามา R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 
มานะ
อาอา
เฮ้ย R R ไง R
มานีมาหามานะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยพังหมดแล้ว
มานีหา
มีนา
ไม่ใช่
มีนา
หวยเหี้ย
มี
E E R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 
มีนา
อีโอหมายอ่ะ อีโอหมายอ่ะอามาโรอามา
ไป
ไอ้เหี้ยกูไปสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรพังหมดแล้วไอ้สัตว์ อาอา
เอาความยากๆให้กันเอง
อัมอัมอาอาอีโออาโอโออีอา
อาโอโอเหี้ย
อา
อัมอัมอัมอวนไตอัมโอไออัมโอไอ
อ๋ออัมอวมไอ
เออไม่ควยเลยนะครับเนี่ยนอนนอนอาอัมอาอาอีโอ อาโอ
น้ำมาปลากินมด
อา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 
น้ำมด
อาอาเออ
เนี่ยพี่หยวนหนูบอกแล้วมันง่ายไป
ไอ้เหี้ยได้คะแนนแล้วเฮ้ยเหลือสี่สิบวิไอ้เหี้ย อา
มันง่ายไป
กลับมากลับมากลับมา E R E R E R เออหาโอ้หาทัดเกินไอ้เหี้ยเปลี่ยนคำเลยไอ้เหี้ย อ่างอีอ่างอีอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฉัน
อ่างอีไงไอ้ใช่อ่างอีอ่ะอ่างอีอ่ะ
อ่างอี
อ่างอี
อ่างอีอ่ะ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 เย้ยอ่างอีไง
อึงอ่าง
อ่างอ่างอี
อ่างอี
อ่างอีไงอ่างอ่างอีไง
ขันที
อ่างอีไงมีมีอ่องอ่ะอ่างเอีย
อะไรวะ
อ่างอีไงอ่างอี
อะไร
อ่างอีไงโอ้โหเหี้ยแพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เวลาแล้วมาเอามาให้เฉลยมา
มาเดี๋ยวเฉลยเอง
ของแค่ตัวเลย
ไอ้เหี้ยเอาเอาเอาเฮ้ยแต่นี่เราได้เยอะนะไอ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 มีนามีนาหาหายามาไอ้สัตว์
ยามา
หายามามากินในนา
อะไรวะ
มีนาหายามามากินในนา
หนูเน้นสระอาล้วนๆเลยนะ
แล้วก็ไออ่างอีอ่ะก็คือฝันดีซาลาเปารอบเตียงนั่นแหละอ่างอีอ่างอีไอ้เหี้ยแพ้เลยโอเคก็นะทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมเจอกันในคลิปหน้าคุณบ๊ายบายก็ถ้าอยากให้มาแข่งอะไรก็บอกนะครับผมแต่ก็ไม่เอาไอ้อ่างอีอ่างอีนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าไปแล้วมาเหี้ยอ่างอี เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ